KOOHOO Podcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง
คุณเชื่อไหมฮะว่า เราที่ดื่มกาแฟไปเนี่ยเราติดหนี้บุญคุณแกะอยู่นะฮะและเวลาเราสั่งกาแฟครับเราจะสั่งหวานน้อยยังไงให้แม่ค้าทำหวานน้อยจริงๆครับนี่เป็นปัญหาระดับโลกมากแต่เราจะมาฟังเรื่องราวของกาแฟกันใน EP นี้กันเลยครับ
เล่าอะไรไม่เล่า
เอาละอย่างที่ผมเกริ่นไปฮะว่าเราติดหนี้บุญคุณแกะอยู่ครับเอาจริงๆเนี่ยผมต้องบอกว่าที่ผมมาเล่าเรื่องกาแฟเนี่ยผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับแต่ผมเห็นแค่มีบางมุมนะครับที่ เอ้ยกาแฟมันก็มีอะไรเล่านี่หว่านะครับแต่ก่อนอื่นเลยฮะสำหรับใครที่ฟังอยู่ครับตอนนี้ ถ้าอยากติดตามรายการนะครับฟังแล้วรู้สึกสนุกอยากจะติดตามเรื่อยๆครับเพราะว่าเรามาทุกวันเสาร์ตอน 1 ทุ่มเนี่ยบางทีเราลืมไงแบบเอ๊ะมาหรือยังนะอยากฟังอะไรตอนคืนนะครับกดหัวใจกด Subscribe กดอะไรอะที่มันจะ follow ไว้ฮะที่เวลา มีรายการเล่าอะไรไม่เล่าเด้งขึ้นมาปั๊บเนี่ย มันจะแจ้งเตือนคุณนะครับลองกดเอาไว้นะใน Spotify Apple หรือแอปต่างๆที่คุณฟังอยู่ตอนนี้นะครับ กาแฟนะครับ กาแฟของเราเนี่ยเราดื่มมันเยอะฮะเราติดหนี้บุญคุณแกะอยู่เพราะว่าผมเคยไปอ่านหนังสือมานะว่า กาแฟเนี่ยเอาจริงๆจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่อะไรฮะ ใช่ไหมบางอย่างมันอยู่ความที่แบบความบังเอิญอะบางอย่างแบบว่าอุ๊ยบังเอิญก็ได้สิ่งนี้มาเช่นแบบ เราทำสิ่งนี้แล้วมันผิดพลาดแต่พอผิดพลาดปุ๊บได้มาเลยมันก็มีหลายสิ่งนะครับแต่กาแฟเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นพืชที่มาอยู่นานละเขาแบบเจอประวัติศาสตร์ของกาแฟเนี่ยมีคนดื่มกาแฟคนกินกาแฟเนี่ยนานละ นะครับ ทีนี้ก็มีประวัติศาสตร์เล่าว่า กาแฟเนี่ยก็มีต้นของมันอยู่ปกตินะครับแล้วก็เด็กเลี้ยงแกะนะครับน่าจะอยู่ในแถวแอฟริกา เด็กเลี้ยงแกะนะครับก็เลี้ยงแกะไปตามปกติอะฮะ ก็เลี้ยงไปเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไปจนมาวันหนึ่งครับเลี้ยงแกะแล้วเนี่ย อะรู้สึกว่าทำไมแกะมันคึก แกะมันคึกคักมันแบบมันสดชื่นสดใสมันกระปรี้กระเปร่ามันแบบนี่มันแกะอะไรเนี่ย นะครับเขาก็ตามไปสืบดูก็เดินตามแกะไปเนี่ยแกะมันก็ไปกินนะไปกินไอ้ต้นหนึ่ง ต้นอะไรก็ไม่รู้ไปกินเมล็ดมัน ผลแดงๆ พอมันกินเสร็จปั๊บอ้าวแกะกระปี้กระเป๋าสังเกตปุ๊บถ้าแกะไม่กินก็ไม่เป็นไรพอกินปุ๊บกระปี้กระเป๋าปุ๊บ นั่นแหละฮะต้นกาแฟนะครับ ต้นกาแฟมันก็เลยแบบส่งผลให้อ้าว ให้คนมามุงดูว่าไอ้เมล็ดนี้มันเมล็ดอะไรเอามาลองชิมดูนั่นนี่ลองนู่นนี่นั่นลองนี่นะปุ๊บก็จะกลายเป็นกาแฟมานี่คือประวัติกาแฟโดยคร่าวที่สุดฮะ นั่นก็คือเราทุกคนติดหนี้บุญคุณแกะอยู่และถ้าวันนั้นครับ เกิดแกะมันแบบเลือกกินแบบมายาลาบข้างๆอ่ะหรือมันไม่กินกาแฟหรือแบบหรือแกะมันแบบกินมาแล้วแล้วแบบแกะดันไม่คึกหรือแกะดันคึกแต่ไอคนเลี้ยงแกะดันไม่เห็นดันไม่แบบสงสัยว่ามันทำไมมึงถึงคึก เราก็อาจจะไม่มีกาแฟกินมาถึงยุคนี้นะฮะเราต้องขอบคุณแกะตัวนั้นไว้ณที่นี้ด้วยแต่อย่างที่บอกครับกาแฟเราปลูกกัน 70% ทั่วโลกนะครับ ดังนั้นก็อาจจะมีสักที่หนึ่งเนี่ย ค้นพบสิ่งนี้แต่อาจจะเป็นแบบอาจจะแพะไปกินหมูไปกินอะไรไม่รู้นะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้ว กาแฟก็ถือกำเนิดขึ้นมาและมนุษย์เราก็รู้จักกาแฟนะครับ ผมต้องค่อยๆเล่าแบบนี้ฮะผมเคยไป ค่ายเพื่อเรียนรู้เรื่องกาแฟนะครับ น่าจะที่แม่ฮ่องสอนนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นแบบ เป็นสวนกาแฟเลยครับ เชื่อไหมผมว่าหลายคนเคยเป็นครับตอนเด็กๆครับย้อนไปตอนเด็กๆเหมือนเดิมครับผมเป็นเด็กช่างสงสัยฮะถามทุกอย่างครับผมเป็นเด็กที่แบบแม่ให้กินโอวัลติน กินโกโก้กินไมโลอะไรเงี้ยนะฮะ ครับถ้าโอวัลตินกับโกโก้ไมโลจะมาสปอนเซอร์ก็ยินดีนะฮะ <laughs> พูดไว้ก่อน ผมก็กินอันนี้ไปครับ เด็กๆเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นเครื่องดื่มของเด็กกินกันตอนเช้าเป็นเครื่องดื่มเด็ก เห็นพ่อแม่กินกาแฟอ่ะกินไปไม่ได้อะไรเพราะว่าเป็นเครื่องดื่มผู้ใหญ่มันขมไม่ชอบ เชื่อไหมครับว่าผมเป็นเด็กที่ผมคิดว่าไอ้กาแฟที่แม่ตักมาใส่น้ำร้อนเนี่ย นั่นคือเมล็ดกาแฟ เชื่อไหม <laughs> ก็ไม่มีใครบอกผมอ่ะผมไม่รู้อ่ะผมก็คิดว่าไอ้ถุงกาแฟที่แม่ซื้อมาไอ้กาแฟกึ่งสำเร็จรูปอะไรของแม่ที่แม่เอาช้อนสั้นตักไป1ช้อน2ช้อนแล้วเติมน้ำร้อนดื่มได้อ่ะผมคิดว่านั่นน่ะคือเม็ดกาแฟ ผมคิดว่าไปเด็ดกาแฟจากต้นเหมือนเด็ดมะม่วงอ่ะแล้วก็เอามาบดแล้วก็ใส่น้ำร้อนปุ๊บมันก็ละลายไปเลยผมคิดอย่างนั้น มาตลอดเลยครับ ผมคิดว่าไอ้กาแฟ 3 in 1 เนี่ย แม่งคือเป็นพันหนึ่งอ่ะเป็นพันหนึ่งที่มีน้ำตาลกับคอฟฟี่เมทอยู่ในนั้นแล้วอ่ะ <laughs> คือเด็ดพันนั้นมาปั๊บใส่น้ำปุ๊บกินได้เลยไม่เคยมีใครบอกผมผมก็เป็นเด็กเชื่อไหมฮะถ้าผมเป็นแม่ตอนนั้นน่ะคือถ้าผมเป็นแม่แล้วผมคิดว่าลูกคือสมมติถ้าผมเป็นพ่อคนน่ะแล้วผมมีลูกที่แบบ คิดว่าเอ้ยนี่เป็นกาแฟจากต้นผมคงคิดว่าลูกโง่แล้วไหม <laughs> ผมอาจจะแม่อาจจะมีแบบว่ามึงนี่โง่จังเลยนะ เพราะว่าแม่ผมมากินกาแฟอย่างนี้มาตลอดนะครับชงกินตอนเช้าอะไรเงี้ย จนผมโตมาผมก็ได้มารู้ว่าอ๋อ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ ผมเพิ่งมารู้ตอนนี้ที่แบบผมไปเนี่ยผมไปเรียนรู้ในโครงการเนี้ย นะครับ ไปเรียนรู้ปั๊บก็จะมีสถานที่ปลูกกาแฟ ก็จะมีต้นกาแฟกาแฟจะเป็นต้นเป็นพุ่มๆนะครับสูงประมาณสูงกว่าเรานิดนึงประมาณ2เมตรนะครับสูงประมาณ2เมตรเป็นพุ่มๆ กาแฟก็จะเป็นเม็ดสีเขียวๆนะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆแบบเม็ด อะไรอะเล็กๆอะประมาณนิ้วก้อยเราอะนะครับ ถ้าสุกแล้วก็จะเป็นสีแดง สุกแล้วก็เก็บออกมาได้นั่นคือเก็บมาได้ปั๊บแล้วก็แกะเปลือกออกพอแกะเปลือกเนี่ยขั้นตอนของการเก็บกาแฟก็จะเก็บมาก่อนนะครับเอาไปล้างให้เมือกตรงกาแฟคือเม็ดกาแฟข้างในอ่ะมันจะมีเมือกแบบคุมอยู่ นะครับเหมือนแบบเป็นเมือกแบบลื่นๆอ่ะแล้วก็ไปล้างออกเราก็ได้เม็ดมาเป็นเม็ดสีขาวๆเหลืองๆนะครับประกบกันเหมือนถั่วเหลืองประกบกัน2กลีบนี่คือกาแฟ แต่ถามว่ากินได้หรือยังแข็งครับผมกัดไปฟันหักครับ ผมไปเรียนรู้ต่อครับตามกาแฟไป กาแฟ2กลีบนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะไปคั่วนะครับ ที่เขาบอกว่าคั่วก็คือทำเอาไปทำให้มันแบบใส่กระทะคั่วออกมาให้มันไม่ไหม้อะให้มันเป็นแบบ อะไรที่เขาบอกคั่วเข้มคั่วอ่อนอะไรอะคั่วปานกลางอะคือถ้าคั่วอ่อนเนี่ยมันก็จะขมน้อยหน่อยก็จะเปรี้ยวนะครับถ้าคั่วเข้มก็จะขมมากหน่อย ถ้าคั่วปานกลางก็จะขมบ้างเปรี้ยวบ้างนะครับ เอาไปคั่วปั๊บทีนี้ พอคั่วเสร็จแล้วก็จะได้เมล็ดกาแฟมานะครับ แล้วก็ จะเอาไปบดนี่ผมเพิ่งมารู้ทีหลังว่าบดนี่ไม่ใช่แบบบดปกตินะครับคุณจะเอาไปบดเพื่อไปใส่ในเครื่อง หรือจะเอามาบดเพื่อมาใส่ในดริปหรือจะเอามาบดเพื่ออะไรโอ้กาแฟนี่เป็นศาสตร์ลึกลับครับผมว่าศึกษาทั้งชีวิต ก็ไม่หมด ผมบอกตรงนี้เลยว่า ผมแยกไม่ออก นะฮะผมแยกไม่ออกว่ากาแฟมันต่างกันยังไง จริง ผมสารภาพเลยผมแบเลย ผมแบให้คุณผู้ฟังฟังเลยว่า ผมไม่รู้เลยว่ากาแฟที่มาจากเอธิโอเปีย หรือกาแฟที่มาจาก แม่ฮ่องสอน หรือกาแฟที่มาจากเคนยาอะไรเงี้ย มันต่างกันยังไงหรือที่เขาบอกว่าปลูกในที่ที่มัน สูงไม่เท่ากันเนี่ยรสชาติต่างกันโทษนะฮะผมแยกไม่ออกจริงๆผมกินอย่างเดียวผมแยกไม่ออกเลย ผมแยกไม่ออกเลยว่าเวลาไปร้านกาแฟน้องเอากาแฟจากไหนอ่ะอ๋อเพื่อนผมอ๋อจากบราซิลครับโอ้จากเอธิโอเปียครับผมเอากาแฟอะไรก็ได้พี่ผมแยกไม่ออกเลยแล้วผมสบายฮะผมกินอะไรก็ได้ผมแยกไม่ออกนะครับ พอเขาได้กาแฟมาเขาเอาไปบดไปคั่วไปบดปั๊บ ก็เอามาใส่ถุงให้เรากินกันนะครับทีนี้การทำกาแฟ ใส่เครื่องนะฮะให้น้ำร้อนมันลงมาแล้วก็ลงมาเป็นน้ำหรือจะใส่ดริปเอาน้ำในการเนี่ยวนไปวน เพื่อให้น้ำมันหยดติ้งติ้งแล้วก็นั่งดูน้ำหยดเหมือนทดลองทางวิทยาศาสตร์อะ ทำกาแฟเนี่ยนะฮะ นั่งดูมันหยดอะเหมือนแบบทดลองแบบว่า นี่ฉันจะเอา สารนี้มาผสมกับเหล็กมาผสมกับวันนี้เพื่อเป็นสารปรุงยาอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ และการดริปนี่โอ้โหขั้นตอนเยอะมากครับ มันจะดริปปกติไม่รู้เป็นไรไม่ได้นะครับคือผมเนี่ย เอาจริงๆนะ ผมทำพิธีอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ผมรอไม่ได้ผมเป็นคนรอไม่ได้ผมใจร้อน ผมเป็นคนใจร้อนผมอยากแบบว่าดีดนิ้วปั๊บกาแฟมาในแก้วนึงเลยร้อนๆเลยผมไม่ชอบการขั้นตอนแบบ ค่อยๆเอาช้อนตักขึ้นมา เอาลงไปที่อะไรอะเห็นไหมผมยังเรียกไม่ถูกเลยอะไรอะที่มันเป็นกระดาษกรวยกระดาษกรองกระดาษกรอง ค่อยๆเทลงไปที่กระดาษกรองหนอต้องมีอุปกรณ์ละลองหนอต้องมีแก้วข้างล่างรองต่อหนอและแน่นอนการตักกาแฟมาก็ต้องตักในปริมาณที่กำหนดครับ ซึ่งก็ต้องมีเครื่องชั่งกาแฟว่า100 กรัม50 กรัมอะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามากกว่านี้ก็ไม่รู้เป็นไรนะผมไม่รู้นะ เพราะผมกินอย่างที่บอกผมกินผมรับรู้รสชาติเดียวคือรสชาติกาแฟ <laughs> ผมกินยังไงก็ได้ ตักมาปั๊บเอาไปใส่ในปริมาณที่กำหนดปั๊บ แต่ก่อนใส่เห็นไหมผมยังลืมเลยแต่ก่อนใส่คุณต้องราดน้ำร้อนในกระดาษกรองก่อนให้มันชุ่มอันนี้ผมฟังมาให้มันชุ่ม ราดลงไปให้น้ำร้อนมันลงไปประมาณสัก300กรัม แล้วก็เทน้ำทิ้งกระดาษกรองชุ่มแล้วเอากาแฟลงไปปุ๊บราดกาแฟเขาบอกว่าให้ราดเป็นแบบ วงกลม ราดให้ทั่วทุกผงให้ทั่วทุกอะไรให้ทั่วกาแฟ แล้วมันก็จะเริ่มหยด ให้ราดกี่วิกี่อะไรไม่รู้อะเพื่อให้มันหยดลงมาได้ปริมาณเท่านี้ แล้วก็ทิ้งไปแล้วก็เอาผงบดกาแฟทิ้งไปแล้วก็ดื่มในปริมาณเท่านี้ ขั้นตอนมันเยอะมากเลยนะจริงๆการกินกาแฟเนี่ยเขาบอกว่า มีบางคนแยกออก กินปั๊บรู้เลยอุณหภูมิไม่ได้อันนี้กินปั๊บรู้เลยอันนี้กาแฟเกินกินปั๊บรู้เลยอันนี้กาแฟคั่วเข้มคั่วอ่อนคั่วอะไรกินรู้เลยอันนี้กาแฟมาจากประเทศไหน แฟนพันธุ์แท้ครับแต่ผมกินปั๊บกาแฟกินปั๊บกาแฟกินปั๊บกาแฟอันนี้กาแฟกาแฟแยกได้ไหมแยกไม่ได้นะครับกาแฟมีอิทธิฤทธิ์อย่างนี้กับผมนะฮะ ผมแยกไม่ออกผมก็สงสัยว่ากาแฟมันทำไมถึงต่างกันจังอย่างสมมติว่าเราอยากกินเมล็ดทานตะวันอย่างเงี้ยผมไม่รู้นะว่าเมล็ดทานตะวันพอปลูกในที่ราบสูงหรือที่อะไรที่มันต่างกันเนี่ย หรือใช้น้ำมากน้ำน้อยรสชาติเหมือนกัน เมล็ดทานตะวันน่ะเป็นผมไม่รู้อยู่ในตระกูลถั่วหรือกินถั่วอะไรเงี้ยถั่วเหลืองแมคคาเดเมียอะไรเงี้ยรสชาติเหมือนกัน ไม่รู้เลยว่าทำไมกาแฟมันถึงไม่เหมือนกันนะฮะผมก็ยังงงทีนี้พอเรา มาสู่เรื่องของอุณหภูมิเรื่องน้ำหนักเรื่องนั่นนี่นั่นนี่เรื่องระยะเวลาในการกินกาแฟเนี่ยนะครับเขาก็จะมีร้านกาแฟเนี่ยเปิดขึ้นมาเยอะแยะมากครับเขาก็มีขั้นตอนในการทำกาแฟโคบริว ก็คือการเอากาแฟนะครับผงกาแฟ ไปแช่น้ำอุณหภูมิห้องแล้วก็เอาอันนี้เข้าตู้เย็นไปแช่ไว้24ชั่วโมงขั้นต่ำหรือ1เดือนขั้นสูงหรือไม่รู้กี่เดือนแหละ ตอนนั้นผมได้ผงกาแฟมาที่บ้านสิ่งที่ผมทำอะไรไหมฮะกูกินโคบิวตลอดเลย เพราะกูแค่เอาผงกาแฟใส่เอาน้ำเปล่าใส่ยัดเข้าตู้เย็นปุ๊บพรุ่งนี้มากินต่อเลยง่ายไม่ต้องล้ำร้อนอะไรเลยผมโคบิวเลย ผมจัดการเลยปั๊บกินปุ๊บอร่อยขมได้ใจมากๆนะครับ ผมเคยไปดูหนังสือกาแฟนะว่าเนาะกาแฟนี่มันมีความรู้อะไรให้เราศึกษาเยอะนะครับมีขั้นตอนอะไรเยอะ ผมว่าคนที่เชี่ยวชาญด้านกาแฟนี่ต้องละเอียดอ่อนต้องละเมียดละไมต้องมีความแบบว่า อยากจะศึกษาด้านนี้จริงๆกับบาริสต้าเงี้ยหรือคนทำกาแฟเงี้ยหรือแบบคนส่งกาแฟคนปลูกกาแฟคนบดคนอะไรทุกอย่างเนี่ย ผมก็สงสัยอยู่นะว่า ทำไมเป็นเฉพาะกาแฟ หนังสือกาแฟคือเยอะมากเลยนะ ไม่เคยมีเลยว่าหนังสือสอนทำ ถั่วเขียวอะไรเงี้ยหรือ หนังสือสอน กินถั่วปักอ้า ถั่วปักอ้าปลูกยังไง ถั่วปักอ้าปลูกในดินตรงนี้ได้ขึ้นมาเท่าไหร่แบบไหนจะอร่อยสุด ถั่วปักอ้าควรคั่วที่อุณหภูมิเท่าไหร่ถึงจะอ้าออกมา อ้าประมาณ3มิลถือว่าอร่อยมากกว่า5มิล หรือ ยังไงเวลาเคี้ยวต้องเคี้ยว10ครั้ง อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะผมไม่รู้อ่ะ <laughs> แต่พอไปกับกาแฟปุ๊บโอ้โหละเอียดละอ่อนนะฮะเพราะว่า นี่คือเครื่องดื่มที่ฮิตที่สุดในโลกนะครับ คนไทยก็ดื่ม ฝรั่งก็ดื่มชาติไหนก็ดื่มคือไปชาติไหนเนี่ยมีกาแฟให้กินแน่นอนนะครับยิ่งผมไปเวียดนามมาผมก็ได้เจอกาแฟขี้ชะมด ใช่ไหมผมเคยอ่านข่าวมาว่า กาแฟขี้ชะมดเนี่ย แพงมาก โลละเป็นหมื่นเป็นแสนเลยแต่ผมไปเวียดนามอ่ะ ถุงนึงอ่ะ200ผมก็งงว่านี่มันขี้ชะมดจริงป่ะวะ คือถ้าพี่เอาขี้คือถ้าลำพังแค่ขี้ชะมดถ้าพี่ปลอมให้ผมนี่แบบว่า <laughs> ปลอมได้ด้วยนะฮะคือผมไม่รู้ว่ามันจริงหรือปลอมหรืออะไรผมก็ซื้อมากินที่บ้านกาแฟขี้ชะมดของเขามันจะเหนียวเหนียวมันจะเป็นกาแฟเวียดนามที่ ถ้าผมเอาไปเข้าเครื่องกาแฟเนี่ยมันจะหยดยากมากมันจะหยดยากมากนะครับยิ่งเอามาใส่ในกระดาษกรองเนี่ยโอ้หยดเป็นชั่วโมงกว่าจะได้กินนะครับ มันเป็นกาแฟแบบว่าขี้ชะมดอะไรเงี้ยเวียดนามก็กิน ประเทศเพื่อนบ้านเราก็กิน แต่อย่างหนึ่งเลยที่ผมคิดว่า นอกจาก อุณหภูมิเวลาน้ำหนักนั่นนี่วิธีการทำนั่นนี่เนี่ยผมว่าอีกอย่างหนึ่งก็มีผลนะครับ ร้อนหรือเย็น ร้อนหรือเย็น เราเมืองไทยเราเมืองร้อนเรากินกาแฟเย็น เราเมืองไทยเราเมืองร้อนเรากินเบียร์เย็นนะครับกาแฟเย็นก็คือกาแฟใส่น้ำแข็ง เบียร์เย็นก็คือเบียร์ใส่น้ำแข็งอะไรที่อยากเย็นก็คือใส่น้ำแข็งนะครับ ซึ่งถ้าคุณไปต่างประเทศถ้าคุณไปประเทศนอกแต่ถ้าคุณไปสั่งเขาว่า Can I have some ice coffee เขาจะถลึงตาใส่คุณฮะ ice coffee มึงกินกาแฟเย็นในอุณหภูมิติดลบเนี่ยนะ อ๋อ แต่ถ้าเรา สั่งกาแฟร้อนที่เมืองไทยก็เฉยๆ ก็ เฉยๆไม่เห็นมีอะไรเลย แต่ถ้าคุณสั่งที่เมืองนอกนะครับคุณจะโดนมองหน้านะครับไอ้คนข้างหลังนี่จะมองหน้าคุณนะคุณสั่ง ice coffee นี่เหมือนแบบว่า เหมือนเป็นความผิดบาปอย่างหนึ่งอะฮะ ice coffee นะครับ และอย่างหนึ่งที่ผมเกริ่นไปต้นรายการผมบอกเลยว่าสิ่งเนี้ย เป็นปัญหาระดับชาตินะครับที่ ผมบอกเลยว่านะครับผมไม่เคยบอกผมไม่เคยเสนอนโยบายอะไรนะครับวันนี้ครับผมฮะในฐานะประชาชนธรรมดาคนหนึ่งนะครับผมในฐานะประชาชนคนที่มีปัญหา และผมก็คิดว่าคนอื่น มีปัญหาเหมือนผมด้วยนะครับผมคิดว่าเราหลายๆคนประสบกับปัญหานี้มาครึ่งค่อนชีวิต แล้วยังไม่มีใครแก้ได้นะครับ นั่นก็คือปัญหาด้านความหวานของกาแฟนะครับผมขอบอกเลยว่าผมอยากให้นายกนะฮะนำปัญหานี้ไปแก้นะครับ คุณไม่ต้องมาคิดทำท่า mini heart อะไรหรอกฮะคุณเอาเวลาไปคิดเรื่องความหวานของกาแฟนะครับว่ากาแฟเนี่ยควรจะมีความหวาน ยังไงอ่ะปัญหาแรกก่อนปัญหาจากส้มตำบอกส้มตำไม่เผ็ดแม่ค้าตำมาเผ็ดทุกรายไม่รู้เป็นอะไรสั่งเผ็ดน้อยได้เผ็ดมากสั่งเผ็ดมากได้เผ็ดชิบหาย วิธีการแก้ง่ายๆครับเราบอกแม่ค้าว่าแม่ค้าครับ ผมเอาส้มตำความเผ็ดติดครกครับคือเอาความเผ็ดของครกก่อนหน้าอันนี้ก็จะเผ็ดน้อยสุด แม่ค้าครับผมขอเผ็ด2เม็ดครับจบ รู้เรื่อง แต่กับกาแฟ อย่าเพิ่งไปว่าที่ร้านที่มีแบรนด์นะครับว่ากันที่ร้านปกติก่อน เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ารสนิยมของคุณแม่คนนี้ที่ชงกาแฟอยู่เนี่ย หวานปกติคือเท่าไหร่ ปัญหาแรกคือกูไม่รู้ว่าหวานปกติคือเท่าไหร่บางคนหวานปกติคือหวานมาก บางคนหวานปกติคือหวานน้อยอยู่แล้ว แล้วเวลาเราบอกหวานน้อยอ่ะ เขาก็จะแดกดันเรามาอ๋อร้านเราหวานน้อยแล้วค่ะไม่ต้องสั่งหวานน้อยค่ะเอ้าหงุดหงิดกูอีกก็พี่ไม่รู้ไงว่าผมสั่งร้านหวานมากมาแล้วผมสั่งหวานน้อยแม่งได้หวานปกติอ่ะพี่จะมาหงุดหงิดผมทำไมอ่ะนึกออกไหมฮะ มันหงุดหงิดมันสั่งแล้วมันอยากตีกับแม่ค้าเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่เลย การสั่งกาแฟเนี่ยผมว่าร้านที่มีแบรนด์เนี่ย ผมบอกเลยผมชอบ Starbucks มากเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะถึงแม้ชื่อจะเรียกยาก ถ้า Starbucks จะสปอนเซอร์ได้นะฮะใน EP นี้นะครับผม <laughs> ผมต้องบอกเลยว่าผมชอบ Starbucks มากเพราะว่าอะไรฮะ แม้จะสั่งยากหน่อยอเมริกาโน่เอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่เลสเอสเปรสโซ่เบเบ้ แต่เขาจะไม่ใส่น้ำตาลให้เราเขาจะให้เราใส่เองนะครับเพราะตอนนั้นผมเคยไปสั่งว่าผมเอาเอสเปรสผมเอาคาปูชิโน่หวานหวานน้อยครับ ทางร้านเราจะไม่ใส่น้ำตาลจะไม่ใส่อะไรอะไซรัป ไซรัปน้ำเชื่อมเนี่ยจะไม่ใส่ไซรัปให้คุณลูกค้านะคะให้ลูกค้าเติมเองทางบริเวณนี้เลยค่ะโอ้โหชอบมาก แต่เวลาเราเติมเองเนี่ยเราก็จะหงุดหงิดตัวเองนึกออกไหมฮะพอเติมเองปุ๊บหวานปกติละกูเติมเพลิน แต่เราจะไม่โกรธเขาเพราะอะไรเพราะเราเติมเองเราจะไม่โกรธร้านทำดีครับทำต่อไปครับ แต่จะมีอยู่แบรนด์หนึ่งอ่ะเชื่อไหม มี <laughs> ผมว่ามีคนพูดกันมาหลายคนละแต่จะมีอยู่แบรนด์หนึ่งที่แบบว่าเป็นแบรนด์ที่สมมติคุณกิน Starbucks สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ รสชาตินี้ คุณก็จะได้รสชาตินี้ ถ้าคุณกิน Starbucks อยู่ที่ ห้างเมย่าที่เชียงใหม่ คุณก็จะได้รสชาติเดิมถ้าคุณสั่งแบบเดิม ถ้าคุณกิน Starbucks อยู่ที่ นครนิวยอร์ก คุณก็ได้รสชาตินี้นะครับคุณจะได้รสชาติกาแฟเดิมแต่จะมีอยู่ร้านหนึ่งครับที่แบรนด์เหมือนกันเลยนะฮะผมก็สงสัยว่าแบรนด์เหมือนกันเลย แต่ผมไปสั่งที่ปั๊มนี้ทำไมรสชาติหนึ่งวะผมไปสั่งอีกปั๊มหนึ่ง ทำไมรสชาติอีกอันหนึ่งวะสั่งเหมือนกันน่ะ <laughs> สั่งเหมือนกันน่ะ สั่งเหมือนกันแต่ทำไมรสชาติต่างกันน่ะอยู่ที่อะไรกาแฟคนทำหรือผมอาจจะอยู่ที่ผมสุดท้ายผมเลยแก้ปัญหาเลยฮะ นี่เลยผมไม่คาดหวังครับ ผมไปเล่นเหมือนเกมแบบสุ่มเลยพี่ครับเอาเอสเปรสโซ่หวานน้อยครับพี่ทำอะไรมาผมกินหมดนะพี่ทำมาเลย <laughs> พออย่างนี้ผมก็ปลงฮะผมว่าดีนะอย่างนี้เป็นเหมือนเกมให้เราไขปริศนาว่าที่นี่เราจะได้กาแฟแบบไหนนะ <laughs> เราจะได้กาแฟแบบหวานน้อยจริงหรือเปล่านะ นะฮะ ดังนั้นเนี่ยปัญหาหวานน้อยครับเป็นปัญหาระดับชาตินะครับเพราะว่าขนาด บางแบรนด์เนี่ยแบรนด์เหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะ ทำไม่เหมือนกันนะครับทำไม่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นจุดขายนะครับเป็นจุดขายของคุณเลย ที่เหมือนบางที่อ่ะที่แบบเขาบอกว่าความคาดเดาของคนอ่ะ อะไรที่เราคาดเดาไม่ได้อ่ะ ดี อ่ะสมมติกินสตาร์บัคปุ๊บอ่ะต้องการความสงบเงียบไม่ต้องคิดอะไรดื่มอันนี้อ่ะกินไปแต่ฉันต้องการความสดใหม่ต้องการแบบคาดเดาไม่ได้แล้วต้องการแบบว่าความ คิดไม่ถึงอะไรเงี้ย คุณไปกินกาแฟ อะไรอ่ะที่มีชื่อเหมือนป่าอะไรอ่ะนะฮะป่าเดียวกันป่าอะไรป่าแถวแถวแอฟริกานี่ครับ เชื่อไหมฮะที่ผมอัดอยู่เนี่ยฮะ ก็มีครับและรสชาติของเขาก็จะแตกต่างกับปั๊มน้ำมันที่ผมเคยไปกินมาผมว่านี่คือจุดขายของคุณนะไม่ใช่ปัญหานะฮะนี่คือจุดขายคุณทำต่อไปเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันคาดเดาไม่ได้นะครับหวานมากหวานน้อยอะไรนะครับนี่ฮะคือเรื่องราวของกาแฟนะครับผมต้องบอกเลยว่ากาแฟเนี่ยก็ยังส่งอิทธิพลนะฮะมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเรื่องราวของกาแฟมันจะไม่เกิดขึ้นเลยกับเรื่องราวของโอวัลตินมันจะไม่เกิดขึ้นเลยกับเรื่องราวของ ไมโลนะครับทุกวันนี้เนี่ยความ happy ของผมเลยนะผมแชร์ให้ฟัง ผมทำกาแฟกินเองผมลงทุนเลยฮะซื้ออะไรล่ะซื้อเครื่องทำกาแฟมาไว้ที่บ้าน แล้วก็ซื้อผงกาแฟมาทำเองอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งเลยคือเราควบคุมได้ หวานมากหวานน้อยกาแฟยังไงน้ำยังไงนะครับ ถ้าเราอยากใช้เวลาช้าๆดริปกาแฟ แต่ผมก็ยังไม่ถึงกับ มีเครื่องชั่งกาแฟ หรือยังไม่ถึงกับมีระยะเวลามาจับกาแฟอุณหภูมิเท่านี้ผมไม่มีนะครับผมก็น้ำร้อนผมก็คือน้ำร้อน น้ำร้อนผมจะไม่มีมาเอานิ้วจุ่มหรือแบบมาวัดว่าน้ำร้อนต้อง98องศากาแฟจะอร่อยสุดน้ำร้อนต้อง95องศาอะไรเงี้ยหรือถ้ามีคอกาแฟมาฟังในตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าผมเป็นคนไม่รู้เรื่องนี้จริงๆผมต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าคุณฟังคุณก็รู้ว่าผมไม่รู้เรื่องกาแฟจริงๆนะครับและว่าผมกำลังศึกษาอยู่ ถ้าคุณรู้เรื่องกาแฟเนี่ยผมต้องบอกว่าคุณเยี่ยมมากนะครับเพราะว่าศาสตร์นี้เนี่ยเป็นศาสตร์ที่ยากนะกว่าจะรู้เรื่องนี้ได้นะครับผม เล่นเพจนี้เองนะครับคนไลค์ถล่มทลายเลยฮะ800กว่าคนนะครับเข้ามาติดตามกันด้วยนะฮะอย่าลืมกด Subscribe อะไรไปนะครับ จริงๆตอนนี้เนี่ยเราดำเนินมาถึง EP ที่8แล้วนะฮะนั่นก็คือเวลาประมาณสัก2เดือนแล้วครับ ถ้าท่านไหนนะอยากจะลองฟังเรื่องอื่นๆนะครับเล่าอะไรไม่เล่าเนี่ยลองไปฟัง EP ก่อนหน้าได้ครับเราเล่าเรื่องอื่นๆไปเยอะครับตอนนี้เนี่ยก็มีติดตามกันมานะครับเยอะมากทางแอปนะครับ Spotify Apple Podcast อะไรนะฮะเอาละสำหรับ EP หน้านะครับผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์ฮะ โทรศัพท์ไล่มาตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยเราโทรศัพท์เนี่ยเราต้องไปที่โต๊ะโทรศัพท์ครับต้องมีที่โต๊ะนาทีละกี่บาทว่าไปเรามีโทรฟรี3วิด้วยนะฮะเรามีตู้โทรศัพท์อะไรต่างๆการพัฒนาของโทรศัพท์เนี่ยมันมายังไงนะครับ โทรศัพท์สมัยก่อนเนี่ยเราเปลี่ยนมากี่เครื่องแล้วเราผ่านยุคสมัยโทรศัพท์มากี่เครื่องแล้ว EP หน้ามาฟังเรื่องโทรศัพท์ส่วน EP นี้ EP เรื่องราวของกาแฟจบลงแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมฟังเสร็จแล้วไปดื่มกาแฟด้วยนะฮะอย่าลืมสั่งหวานน้อยนะครับสั่งหวานน้อยแล้วต้องดูด้วยว่านี่แบรนด์ไหนนี่คือแม่ค้าหรือใครและหวานน้อยของเขาคือหวานน้อยจริงหรือเปล่าไปกันครับขอบคุณมากครับผม
เล่าอะไรไม่เล่า คู่หู